สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใส่ขอบยางตู้เย็นกันครับ ตู้เย็นลูกนี้ก็คือขอบยางเดิมมันเสียนะครับ อันนี้คือขอบยางที่ผมใส่ไว้แล้วนะครับนะ ใส่ไว้แล้ว แต่ยังไม่เสร็จครับ คือเป็นประตูด้านบน ตู้เย็นลูกนี้ต้องใส่ขอบยางทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือประตูด้านล่าง ประตูด้านล่างซึ่งยังไม่ได้ใส่ขอบยางนะครับ อันนี้คือประตูด้านบน ต้องใส่ทั้งสองประตูนะครับผม อันนี้ผมใส่ไว้แล้ว แต่มันก่อนถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวจะสาธิตการใส่วิธีการใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ขอบยางนะครับผม แล้วก็นี่คือขอบยาง นี่คือขอบยางที่จะนำมาใส่ในวันนี้นะครับผม การใส่ก็ไม่ได้ยาก แต่ก็ต้องมีเทคนิคบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อน การใส่ก็ไม่ถึงกับยากอะไรนะครับ เพราะว่านี่ขอบยางมันจะมีด้านนี้ยัดเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือขอบนอก เราก็แค่จับเข้าไป แล้วก็กดครับ กด กด กดเข้าไปครับ กด กด กดให้ครบทั้งสี่ด้านครับ มันจะเข้าไปแล้วครับผม ด้านนี้ก็กดเหมือนกัน กดให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับ แม่บ้านก็ทำได้ครับผม ง่ายๆครับ การเปลี่ยนขอบยาง หลังจากที่เราได้ยัดขอบยางเข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาตรวจดูว่าตรงไหนมันไม่เข้ากันบ้าง เผื่อว่ามันโหว่หรือว่าไม่สนิทอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตรวจดูนะครับ อย่างขอบตรงนี้ครับ ขอบตรงนี้จะเห็นเป็นรูโหว่อยู่นะครับ นี่ครับ นะครับเห็นไหม มันจะยังไม่สนิทนะครับผม ก็ต้องมีวิธีแก้นะครับผม จะสังเกตให้ดีแต่ละจุดมันจะสนิทไม่เท่ากันตรงนี้สนิทดีใช่ไหมครับ นะครับสนิทดี ไม่เป็นรูโหว่แต่บางจุดมันจะเป็นรูโหว่เนี่ยครับพี่ เนี่ยครับพี่น้อง แล้วเราก็ต้อง มีวิธีแก้ปัญหากันครับ เอาละครับเพื่อนๆ เรามาแก้วิธี ขอบยางปิดไม่สนิทกันนะครับ นี่ผมได้นำไฟฉาย เข้ามาใน ตู้เย็นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูแสง ตรงที่ ขอบยางปิดไม่สนิทนะครับผม ตรงนี้แสดงว่าไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาก็แสดงว่าปิดสนิทอยู่นะครับ แต่นี่ก็ปิดสนิทอยู่นะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้กันครับ มาดูที่ มันปิดไม่สนิทผมจะให้มันมืดหน่อยนะครับตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นั่นมันจะมีแสงตรงนี้มันจะโหว่อยู่นะครับมันก็จะมีแสงของไฟฉายเล็ดลอดออกมา ส่วนตรงนี้มันจะมืดใช่ไหมครับมันจะไม่มีแสง มันจะไม่มีแสง นี่ตรงนี้ มีแสงแสดงว่า ขอบยาง ปิดไม่สนิทนะครับ วิธีแก้ก็คือ ไดร์เป่าผมครับ นี่ครับไดร์เป่าผมไล่ความร้อน ให้มันสักครู่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อย่างนี้ครับผม อาจจะ มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยเสียงของไดร์เป่าผมนะครับ ไล่ความร้อนให้สักครู่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ผม ให้กล้องมันสว่างนิดนึง นะครับผม เรามาต่อกันครับ แล้วก็เป่าไล่เป่ากันไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ให้เกิดความร้อน ที่ขอบยางที่ไม่สนิทนะครับ ขอบยางใหม่ๆนี่ มันก็ ไม่นานนะครับ แต่ถ้าเป็นขอบยางเก่าๆก็ต้องใช้เวลา นานหน่อย ขอบยางใหม่เนี่ยมันจะนิ่มอยู่ พอไม่นานมันก็สนิทละ โอเค คุณเห็นไหมครับ มันจะปิดสนิทแล้วทีนี้ เดี๋ยวผมลองปิดแสงโทรศัพท์ดูนะ ขออภัยครับปิดแสงกล้องดูนะครับ นี่ปิดแสงแล้ว ปิดแสงของกล้องแล้ว ตอนนี้ก็ไม่เห็นแสงของไฟฉายที่เล็ดลอดออกมาจากขอบยางแล้วนะครับผม ก็เป็นอันว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่มีเล็ดลอดออกมาเลย อันนี้เป็นสีของขอบยางนะครับ สีของขอบยางไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาแล้ว ก็เป็นอันว่าจบ บริบูรณ์การใส่ขอบยางตู้เย็นครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรครับ สวัสดีครับ